สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit t rex Pro นะคะ ของคุณ Chatchawat นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัด อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ
อ่าตัวสายชาร์จมีประกันเครื่องอยู่ในพี่เก็บกล่องไว้ด้วยถ้าชาร์จไม่เข้าก็เอามาคืนได้
อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ อันนี้ทดสอบการชาร์จนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back นะคะ
รอได้เลยใช่ไหมครับ
ปุ่ม down
นะคะพี่
ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up นะคะ เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา อันนี้เลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ พวกนาฬิกา Amazfit สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ